แกทำแซ่บอยู่เด้อป้าแวะมาซื้อคอเป็ดเอาไปให้น้องหมาที่บ้านคุณป้าแกเลี้ยงน้องหมาเยอะมากระหว่างรอคุณป้าซื้อคอเป็ดนะก็ขอเอาขนมถังแตกไปกินรองท้องก่อนดีกว่า
คุณ เพราะว่า ระ เป็ด คือมัน
อดใจไม่ไหวอะมันน่ากินกินแล้วมันก็เลอะปากลำบากน้องสาวต้องมาช่วยอีก
แต่
<laughs> แล้วก็ไม่รอไปกินที่บ้านเนาะว้าวทุกคน
ว้า ท้อง
ฟ้าตอนนี้แสงสวยมาก นี่มันภาพวาดชัดๆกับอยู่บนสวรรค์วิมานก็ไม่ปานเพราะว่ามีนางฟ้ามายืนกินขนมมุมมามอยู่นี่เองเกือบจะดีแล้วป้าบอกแค้นไหมจ๊ะน้ำมะพร้าวแก้แค้นสักหน่อยได้โล่งคอขอบคุณค่ะคุณป้าชื่นใจมาก
ยัง เพราะ เอ้า คุณ ดื่ม จะ คอบ ก่อน
จะกลับคุณป้าก็มาแวะซื้อผักกับคุณยายที่ร้านนี้ยายแถมให้เยอะเลยแบบให้เราจ่ายเยอะขึ้นอีกยัดเยียดให้เลยนะว่าช่วยยายหน่อยก็แล้วกันโอเคค่ะคุณยายเรียบร้อยค่ะทุกคนมาตลาดตั้งแต่ตอนเย็นจนค่ำมืดตอนนี้ก็ถึงเวลาต้องกลับบ้านกันละหนำสำราญเบิกบานพุงแล้วก็ไต
คุณ แถม ถือ โอเค อืม อิ่ม รบ
มีแต่ของแซ่บๆนัวๆภาพมาที่วันถัดไปคุณป้าก็ทำแกงไข่มดแดงใส่ผักหวานแล้วก็ผักรวมต่างๆแล้วน่ากินมากเวอร์ทำแค่อย่างเดียวมันก็จะน้อยเกินไป
ตัด เสร็จ แต่จะ คุณ
ป้าก็เลยทำผัดฟักทองใส่ไข่ด้วยบอกเลยค่ะว่าคุณป้าของกล้วยน่ะทำอาหารแซ่บมากกล้วยเติบโตเป็นสาว
ขอบ ที่
plus size มาจนถึงทุกวันนี้นอกจากคุณแม่ก็มีคุณป้านี่แหละค่ะที่มีส่วนสนับสนุนตรงจุดนี้ด้วยคลิปนี้บานาน่าก็ต้องขอตัวไปกินแซ่บเพิ่มน้ำหนักอีกก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
นอก ค่ะ คลิป แล้ว